สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าได้ เมนูแซ่บบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย นี่ หอยจุ๊บพี่น้องหอยจุ๊บ สดๆใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ โตบ่ใหญ่พี่น้อง พอดีคำพี่น้องโตพอดีคำ กินหอยกันพี่น้องกินหอยกันมื้อนี้ กินหอยแรงดี กินหัวปีกล้วยแรงหายพี่น้อง <laughs> สดๆใหม่ๆพี่น้องไปเฮาสิไปแกงอ่อมกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมแบบบ้านๆเมนูบ้านเฮาบ้านๆใส่บัวบัวบ้านพี่น้อง บัวบ้านบ้านเฮาแหละผักขะแยงหอมหน้าหอมๆ หัวสิงไข่ใหม่ๆพี่น้อง ไปเลยพี่ อ้าว เอาพี่กูไปนะ <laughs> ดูหน้าตาคนต่อยหอย มาตำข้าวเบื่อเขาใส่เป็นข้าวเบื่อเรื่องเลยพี่น้องเด้อ ตำข้าวเบื่อเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่แบบข้าวเบื่อเรื่อง ใส่ข้าวเบื่อลายเนี่ยพี่น้องข้าวเบื่อเรื่อง มันต้องการน้ำมันจะออกเหนียวๆ ตามด้วยพริกไปพี่น้องพริก รสจัดๆนะ เอาแบบจัดๆเลยพี่น้องเด้อ เอาสีตำแบบบ่แหลกเด้อพี่น้องเด้อเอาแบบบ่แหลกปานใดพี่น้อง เอาพอ ประมาณ ต้มน้ำกันเลยพี่น้อง ตั้งน้ำเลยตั้งน้ำเลย เอาสิบ่เอาน้ำลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮ็ดน้ำแบบเอาเจาะแกงออม ไข่ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ สิงไข่ตะไคร่ ไปเลย ความหอมความหอม ไอ้โดดๆไปยังไง ทุกคนมากินเผ็ดพี่น้อง บ่ได้ครบลูกโดด พี่น้องเด้อ เขาเบื่อเรื่องเขา ตามเรียบร้อยแล้วเขาสิ ใส่น้ำลงไปก่อนพี่น้อง ตีให้แตกเด้อพี่น้องเด้อ ตีเขาเบื่อเรื่องให้มันแตกค่อยเอาลง ไปเลย จัดจานแน่นอน เมนูต้อนรับ ลมหนาวพี่น้อง กินแบบเผ็ดๆจักหน่อย ปากสิได้บ่แตกพี่น้อง รับรองว่า จูบกันปากพองกันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวหนูดำไปหน่อยพี่น้อง เฮ็ดหูหนูดำ เอาเบื่อเขาก็เริ่ม เอาเบื่อเรื่องเขาก็เริ่มสิ เริ่มสุกแล้วพี่น้องเริ่มเปื่อยละน้ำเริ่มเหนียวละ มาพี่น้องมาปรุงกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ มันสิใช้เป็นปลาร้าสดหรือปลาแดกสดเด้อพี่น้อง ลวกน้ำร้อนจักหน่อยพี่น้อง ปลาร้าสดจะได้หอมพี่น้อง กล้องใส่เอา ปลาร้าสด แซ่บๆหอมได้พี่น้องปลาแดกนี่ อ่าเครื่องปรุงกับบ่มีหยังมากมายพี่น้อง ปลาแดกกับแป้งนัวเท่านั้นแหละ พี่น้องแป้งนัวจัก สองช้อนชาพอ แซ่บๆพี่น้อง ตามด้วยบวบเขาเด้อพี่น้องเด้อ บวบเขาลงไปเลย บวบบ้านบวบหวานนี่แหละพี่น้อง บวบกระซุกง่ายพี่น้องบ่ยาก บวบเขาพดเดือดแล้ว ตามด้วย ของแท้เลยพี่น้องหอย อืม พี่น้องหอยก็เสร็จแล้ว ปิดท้ายด้วยนี่ ผักขะแยงหน้าเข้ามาเป็นธงเลย หอมๆเลยพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป คือว่าเสร็จเด้อพี่น้องเด้อ หอมหอยหอมคือว่าเรียบร้อยแล้ว น้อง ปิดแก๊สได้เลย อ่า หอมกรุบพี่น้องเอ้ย ควันตรวจๆเลย แซ่บแท้แน่นอน หลายได้พี่น้องเด้อ ยังมีอีกได้พี่น้องท่านไหนเบิด ในหม้อยังมีอยู่พี่น้อง อืมแกงอ่อมหอย หอมกรุบเลยพี่น้องเอ้ย